สวัสดีตอนสายค่ะ คุณย่า คุณย่าใช้มินมินหนักเกินไปหรือเปล่าคะ มินมินทำอะไรอยู่คะลูกกวาดบ้านเหรอคะ โอ้กวาดบ้านสะอาดสะอาด โอ้ไหนมีฝุ่นไหมลองจับดูซิโอ้มีฝุ่นมีฝุ่นต้องกวาดกวาดนะ อืมกวาดกวาด โอ้โหขยันมากเลย กวาดกวาดกวาดสะอาดสะอาด จะได้เดินระวังนะคะ ไม่ไม่กวาดตรงนั้นหรอกลูกกวาดตรงนี้ก็พอ ไหนมินจะไปกวาดตรงไหนคะ อ๋อกวาดบันไดด้วย อือหือกวาดทั่วบ้านเลย ค่อยๆลงบันไดนะคะ ปกติไม่มีของ พอมีของแล้วก็ ลงยังไงลงยังไงอ๋อ โอ้โหเก่ง ยืนสิลูกยืนก่อน stand up ก่อน stand up บอกยืนมินมินก็งง โอ้โห ใช้ได้นะคะ ถ้าบ้านไหนกำลังขาดแม่บ้านอยู่ แต่ถ้าเจอของเล่นก็อาจจะเผลอไปหยุดเล่นบ้าง <laughs> อ๋อ มีเปิดเพลงสร้างอารมณ์ให้ตัวเองอ๋อกวาดต่อกวาด อืม อ๋อ เปิดเพลง โอ้โห กวาดทั่วบ้านเลย สะอาดแน่ๆเลยอย่างเงี้ย อ้าว ไม่ได้ ไม่ได้ ใครเขาหม่ำไม่กวาดกันแล้วต้องกวาด อันนี้ไว้กวาดบ้านสะอาดสะอาดอ่ะมิมินกวาดบ้านก่อน เฮ้ย โอ้โห แม่บ้านคนนี้ไม่ได้เรื่องเลย กัดมือแม่แล้ว ตอนนี้มิมินกำลังคันเหงือก ก็ชอบกัด แม่ก็โดนกัด ทุกคนในบ้านโดนกัดหมด ไม่เอาเอากวาดบ้านก่อน กวาดบ้านสะอาดสะอาดก่อน แล้วไปกวาดตรงเปียโนป๊าป๊าด้วยสิป่ะ ไป ไปกวาดตรงเปียโนป๊าป๊านู่นนู่นเปียโนป๊าป๊าสกปรก ไปเร็วเร็วไปกวาดบ้านก่อน กวาดบ้านกวาดบ้าน อ้าว จะได้เรื่องไหมเนี่ย เด็กคนเนี้ยไม่เอาอุ้ยอีอีอ่ะอีอี อีอีไม่เอาอีอีสกปรกลูก มาอ่ะ กวาดดีๆ สงสัยจะไม่ได้เรื่องแล้วล่ะค่ะ <laughs> อ้าวไหนไปเล่นเปียโนก่อน ไปเล่นเปียโนก่อน เราไม่กวาดแล้วไปเล่นเปียโนก่อนปะไหนเปียโนอยู่ไหนคะ อ๋ออยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวแม่เปิดเปิดเปียโนให้ก่อน อึ๊บ อืม อ่ะไหนเล่นเปียโนให้ฟังหน่อย เล่นเปียโนให้ฟังหน่อยสิ โอ้จะปีนขึ้นเก้าอี้ด้วย อือหือเล่นเปียโนต้องนั่งบนเก้าอี้นะคะ นี่เก้าอี้เปียโนของป๊าป๊าอ่ะ อึ๊บ อืม เฮ้ย อ่ะเช็ดเช็ดเปียโนให้ป๊าป๊าก่อน เช็ดเปียโนไหนไม่มีเช็ดเปียโนยังไงคะ วันนี้เป็นวันทำความสะอาดโลก อ๋อโห อ๋ออ่ะเช็ดเปียโนให้ป๊าป๊าสะอาดสะอาดเลยลูก ไม่รู้ว่าจะสะอาดหรือเปล่านะเด็กคนนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> วันนี้คอนเสิร์ตนิวจิ๋ววันแรกนะคะ ยังไงเจอกันที่ หอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์ ไหน เอาหน้ามาดูก่อน หอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ วันนี้มินมินไม่ได้ไปค่ะ มินมินไปมาแล้วเมื่อวานนี้วันซ้อมใหญ่ แถมฝนตกด้วย เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกเที่ยงคืน